บันทึกไทยเบฟหน้านี้สานพลังประชารัฐ การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของประชารัฐให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ยั่งยืน ผลักดันเศรษฐกิจชุมชนสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน รองรับประเทศไทย เดินหน้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อย่างเต็มกำลัง คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ เดินหน้าภารกิจ สานพลังประชารัฐ ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดที่ เก้า เพื่อร่วมรับฟังการนำเสนอแผนการดำเนินงาน โดยตัวแทนบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดใน สิบสอง จังหวัด ได้แก่ จังหวัดเลย ขอนแก่น หนองคาย มหาสารคาม หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ นครพนม และจังหวัดสกลนคร ณ โรงแรมเซ็นทาราคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดอุดรธานี พร้อมมอบแนวทางการดำเนินงาน และร่วมประชุมในประเด็นสำคัญกับคณะกรรมการประสาน และขับเคลื่อนนโยบายสานพลังประชารัฐประจำจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยผู้แทนกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มปลากระพงขาวทอง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้ามัดหมี่ดงยาง พรพิบูล และแหล่งมรดกโลกบ้านเชียง
เรื่องของท่องเที่ยวโดยชุมชนจุดเด่นก็อยู่ที่บ้านเชียง ซึ่งส่วนหนึ่งเขาก็ช่วยตัวเองได้ดีแล้วนะครับ เราลงไปทำกลุ่มหลายครั้งก็มีการลงไปส่งเสริมกิจกรรมท่องเที่ยวจัดอีเวนต์ต่างๆ โดยไทยเบฟจะส่งเสริมเรื่องของเกษตรอินทรีย์โดยทางจังหวัด ก็บรรจุในแผนของกลุ่มจังหวัดที่ไปพัฒนาเรื่องนี้นะครับ ทางบริษัทก็ไปช่วยเรื่องของตลาดโดยตรง
ไทยเบฟร่วมหนุนเศรษฐกิจฐานรากเพื่อกระตุ้นสร้างชุมชนสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน